มีหนึ่งเฟรมไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีนะ โอเค ผมไปแบบนี้เลยแล้วกัน อือฮึ เอา สวัสดี อันนี้ไดโนเสาร์จริงเหรอ Analog Horror กับสยองขวัญวันศุกร์เนี่ยครับ อืม part ที่แล้ว เราก็ทำไปเยอะมากนะครับ ซึ่งที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่นี่จะเป็นพวก ประกาศจากทางรัฐบาล มีประกาศจากในทีวี ซึ่งมัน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  cliché นะครับ มันเกลื่อน เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบว่าจะหาอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยก็เป็นก็อตซิลล่า part นี้เอาอะไรอ่ะ มีน้องบอกว่า Jurassic Park T-Rex เนี่ยนะ มันมีคนทำ analog horror Jurassic Park ด้วยวะผมไปค้นดูเจอจริงๆ มาจาก channel Rose Rostiko อ่านงี้หรือเปล่านี่ครับ Dinosaur Safety Video อ่า Hostile ประมาณว่าคลิป แนะนำสาธิต การ safety Jurassic Park
In today's video, we will be showing you how you should act when a dinosaur
โอเค Hot Hostile Dinosaur Safety Video
decides to attack a tour vehicle that you are in.
อ่า ในใน
Section one. H V A Emergency.
ในกรณีที่มีไดโนเสาร์มา โจมตี
In any situation, if a herbivore dinosaur like the Triceratops decides to start attacking your tour vehicle,
อ่า เอ่อ ถ้าไทรเซรา ทอปส์มาโจมตี
do not panic.
อย่าตื่น
Our tour vehicles
เมื่อไทรเซราทอปส์มาโจมตี อย่าตื่นกลัว เฮ้ยมึง ไทรไทรเซราทอปส์มันใหญ่กว่ารถผมอีก <laughs> นายบอกว่าอย่าตื่นกลัวงั้นหรือ โอเค โอเค
can handle the force of powerful animals.
เรามีอุปกรณ์นะ
Just for safety, remain calm and quiet and grab the walkie-talkie that is
ครับไว้ต่อต้าน อ่ามันมีวิทยุเล็กๆข้างหลัง
placed in the back of the vehicle. Contact security, and we will play a frequency in your car speakers that will scare away the hostile Triceratops.
เอาไว้ ติดต่อพนักงาน อ่าพนักงานจะเปิดเสียงให้ไทรเซรา ทอปส์หนีไป
Section two. C B O E Emergency.
ซี บี โอ อันไม่รู้ เหมือนกันว่าตัวย่อมคือ
Although the fences in Jurassic Park are electrified,
อ รั้วไฟฟ้ากันไดโนเสาร์นะครับ ถ้าใครทันนะ มันจะมีนี้มีอีเด็กดอกสองคน <laughs> ไปจับรั้ว แล้วหัวแม่งฟูนะครับ เพราะไฟดูด
there can always be a chance of a power outage due to the tropical storms that
โอเค อาจจะมี ปัญหาตอนฝนตกเห
rampage through the island.
รอ
This will cause the fences in the park to shut down, meaning that a carnivore like
โอเค เขาจะตัดไฟ
Joker
อ้ายโอ้โหโอ้โห เอาแต่แรกเลยเลย แต่ก็นะ คลิปนี้มันหนึ่งนาทีกว่านะครับ ก็ก็จะจบคลิปแล้วมันก็เลยเอาเลย โอเค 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 ผมพยายามมองอยู่
Viewing of this tape is prohibited.
อ่า มีหนึ่งเฟรมไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีนะ โอเค ผมไปแบบนี้เลยแล้วกัน อือฮึ เอา สวัสดี อันนี้ไดโนเสาร์จริงเหรอ ไม่น่าจะใช่แล้ว ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วแบบนี้ โอเค นี่ก็ยังเป็นไดโนเสาร์อยู่ เราก็จะไปกันแบบนี้เลยนะครับ เพราะมันขยับเฟรมเร็วมะ นี่นาย นายกำลังแดกคนอยู่ใช่ไหม กำลัง กำลังแซบเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อย่างอร่อยอร่อย ก็ไปกันยาวๆแบบนี้นะครับ อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผม อ่า เจน อืม อาจจะเกี่ยวกับชื่อคลิปนะครับ
Tape is prohibited. Discard it immediately. Viewing of this tape is prohibited. Discard
ฟังไม่รู้เรื่อง
it immediately. Viewing of this tape is prohibited.
เปิดซับก็ยังไม่ขึ้น ผมฟังไม่รู้เรื่องท่อนสุดท้าย เปิดซับก็ยังเปิดไม่ขึ้นนะครับ โอเค InGen น่าจะเป็นคล้ายๆพวกชื่อบริษัทที่เอา จีนเหรอ จีนหรือเจน เอายีนของไดโนเสาร์นะครับ ถ้าใครเคยดู Jurassic Park นะ มันไปสกัดยีนไดโนเสาร์จากยุง ซึ่งยุงเนี่ยโดนอำพันนะครับ ยางไม้ อ่า หุ้มเอาไว้ จนมาถึงปัจจุบัน แล้วมันไปดูดจากตูดยุงที่ยุงไปดูดเลือดไดโนเสาร์นะครับ เอามาสกัดออกมา เอาไปเข้าแลบจนออกเป็นไข่ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์ แล้วก็เปิด Jurassic Park ไม่น่าจะ spoil นะ เพราะ Jurassic Park นี่ผมว่ามี ยี่สิบ ปี up
It's very bad.
มันมี มันมีแป๊บหนึ่ง โอเค ไหนดู อ่าฮะ มันมีจริง ถึงจะแป๊บเดียว เดี๋ยวนี้ชอบเล่นหนึ่งเฟรมกันนะ They are อ่านไม่ออกนะครับ ไอตัวหนังสือเจนมันบัง They are อะไรอยู่สักอย่าง
It's very bad.
เออ มันเร็วมาก
There's been a breach in security and a velociraptor is on the loose. The ranger on duty.
อ้าว โอเค อ้าว เอาคราวนี้ คราวนี้มีซับ
There's been a breach in security and a velociraptor is on the loose. The ranger on duty.
อือฮึ โอเค ไม่มีอะไร ตะกี้ผมอ่านไม่ทัน รู้สึกว่าไดโนเสาร์มันจะเร็วมาก แล้ววิ่งเข้าไป อ่า นี่แหละ ตามภาพนะครับ เข้าไปหน่วยรักษาความปลอดภัย อ่าฮะ อ่า เนี่ย บักทีเล็ก อ้าว แบบนี้ก็เล่นเนาะ แบบแบบนี้ก็เอา อ่า กลับมา Jurassic Park เหมือนเดิม
Well, what do we have here?
อืม
That's right.
เรามีอะไรมั่งอ่า
A velociraptor.
ใช่แล้ว raptor นะครับ
Velociraptors are extremely fast.
มันเร็ว มาก
These guys could run up to forty miles per hour.
อ่ามันวิ่ง สี่ สิบไมล์ต่อชั่วโมง
Now isn't that impressive? Once you come across a velociraptor, running away from one, well, do you know better?
อืม อ่าฮะ
They are faster than you, Robert.
อ่า มัน โอเค มันวิ่งเร็วกว่าเรามาก
Start running.
อ่า แล้วก็ให้เริ่มวิ่งเลย ไม่ค่อยมีอะไรหรือผมไม่ปิดไฟวะ แต่ถ้าปิดไฟแล้วหน้าผมจะไม่ชัดนะครับ อ่าฮะ raptor เอา มึงมาเป็น เอส ซี พี เลยนะ raptor เฮ้ย raptor ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ หรือเปล่าวะ raptor มันก็ตัวประมาณคนยืนนะ อันนี้มันใช่หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ก็มีขนาด อ่า มีขนาดใหญ่กว่าตัวเราด้วย อ่า จริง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 โอเค โอเค ข้อมูลผมไม่แน่นะครับ ขออภัย Spinosaur Ambush อะไรคือ Spinosaur วะ Site B
Welcome back. In today's video, we will be discussing how to handle dangerous situations that you may or may not run into on Site B.
โอ เค อ่าฮะ อ๋อ พื้นที่ B
One of our most beautiful yet dangerous dinosaurs on the island are the stegosaurs.
อืมสสเต็กโก
Prevent the stegosaurs from flashing lights,
ซอร์เลย ไอตัวมีครีบข้างหลังชื่อสเต็กโกซอร์เหรอ
sudden noises such as cars, boats,
โอ เค
or anything that has an alarm.
ถ้ามีเสียงหรือ
We definitely did not have fourteen men die from a stegosaur encounter in August fifth,
ส่องไฟใส่นะครับ อือหือ We definitely did not have definitely did not have เหมือนกับบอกว่าไม่มีใครตาย สิบสี่ คนหรือ หรือว่ามีคนตาย สิบสี่ คนกันแน่
nineteen ninety-seven. And we'll surely make sure it won't happen to you, you.
โอเค มีคนตาย สิบสี่ คน อ่ะ อ้าวไอ้ มึงเล่นแบบนี้บ่อยจังวะ โอเค
Hello, is anybody there?
มีใครอยู่ไหม
Paul, is that you?
Yes, please send help. I was chased and now I locked myself up in an office.
อ่า ได้ โปรดส่งความ ช่วยเหลือมา
It's dark outside and it smells me.
โดน ไล่แล้วก็ล็อกตัวเองอยู่ในออฟฟิศ
By who?
มันมืด แล้ว
Was very tall, it had a long snout and a very big fin of a sort on its back.
มัน สูงมาก
It looked like a very big crocodile.
เอ่อแล้วก็มีครีบข้างหลัง เหมือนจระเข้ตัวใหญ่ๆ อ่า เดี๋ยว มึง Five Nights at Freddy's ไหม หรือเปล่า โอเค ถ้ามันตัวใหญ่มันเข้ามาในออฟฟิศได้ไง อ่า เดี๋ยว
It's
เป็นไร
in the building.
มัน อยู่อยู่ใน
Please hurry.
ตึก
This is the only room I'll have a chance with surviving. I hear it walking in the facility.
เร็วหน่อย นี่เป็นที่ที่ เดียวที่
It knows I'm here.
ที่จะมีชีวิตรอด อือฮึมันเข้ามาแล้ว
Haven't you paid attention to the security safety guide?
Henry, this isn't the time. What do I do?
เสียงซิริ
Remain calm,
ซิริผู้ชายเหรอ
check the cam. You see it.
เออให้ใจเย็น
All right, I'll check.
โอเค เดี๋ยวเช็คดู แล้วตัวมันใหญ่เขามันเข้ามาในตึกได้ไงวะ อ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่ผมคิด ตัวที่ผมคิดมันจะเป็น เป็น อ่ะ อันนี้หลังมันใช่ไหม มันจะเป็นแฉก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 แบบนี้ แต่ไอตัวนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็มีรูปรูปร่างเหมือน raptor กับ T-Rex แล้วมันตัวเล็กกว่า เอาหัวเราะพะ
Henry is just down the hall.
นะ
I'm scared. What do I do?
อ่า
I guess your history.
ตอนนี้กลัวอยู่จะให้ ทำไง
What does that mean?
หมายความว่าไง
We'll remember you, don't worry.
Henry, this isn't funny. Please help.
เออไม่ขำนะ เร็วๆหน่อย โอ้โห ลูกตา มันเหมือน เอส ซี พี อะไดโนเสาร์อะไรวะอ่าออกบ่อยไปนะ เอาจริงออกบ่อยไป อ่า ไอตัวเหมือน raptor แล้วก็มีครีบด้านหลัง เดี๋ยวผมว่ามีคนรู้ มีน้องรู้แน่นอน คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์
But no worries.
อ่า อย่ากังวล
Only during day these beautiful dinosaurs are calm and pretty tame with the workers.
ไป อ่าฮะจะ
Although at night one of them isn't himself.
พวกไดโนเสาร์ก็มีคนเลี้ยง ดู
We make sure after hours that nobody is left around his paddock.
มี tame
And if you are still in there after twelve A M the doors will be locked.
อืม ถ้าอยู่เกินเที่ยงคืนเหรอ สิบสอง เอ เอ็ม อ่า ประตูจะล็อก
That's when he becomes hostile.
แล้วตอน นั้นเขาก็เป็นเป็นเหยื่อ
Don't bother trying to hide. He hears and smells you no matter where you are.
อ่า มันสามารถได้กลิ่น คุณ
And when he finds you,
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน แล้วมัน จะหาคุณเจอ
you better hope we fed him enough fit, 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 fit.
อ่า คุณน่าจะหวังว่าเราทำให้มันอิ่มพอเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยคลิปสุดท้ายละ ไหนไหนก็ไหนไหนละเดี๋ยว ผมเอาทีละเฟรม อ่า โอเค ไปแม่งทีละเฟรมนี่แหละ โอเค มันกำลังแดกคนนะครับ ไม่มีอะไร ชัวร์สุด แล้วก็เสียงกรีดร้อง เฮ้ย ไม่ใช่ผีก็ขนลุกได้ว่ะ ขนาดเป็นแค่ไดโนเสาร์นะเนี่ย แล้วก็หมดอ้าวโอเค อืม ยังมีแถม They think I'm a monster เขาคิดว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาด อ่าฮะเขาเรียกฉันว่าสัตว์ประหลาด A monster they will get อ่าแล้วคุณก็จะได้สัตว์ประหลาดนั่นแหละ อืม โอเค InGen worker อ่า พนักงานของ InGen นะครับ ถูกพบว่าตายในออฟฟิศ อันนี้ก็เล็กเกิน ฟังไม่รู้เรื่อง อืม ใช้ได้อยู่นะ แต่ jump scare มันเกลื่อนกลาดนะครับ แต่เข้าใจแหละ เพราะมัน มันคนละคลิป อันนี้ผมที่ผมดูมีสามคลิปนะครับ แต่ละคลิปก็จะมีจัมช่วงสองช่วง พอมารวมกันปั๊บมันมันค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ใช้ได้อยู่นะ ถึงไม่ใช่ผี แต่คนก็ลุกได้ ท่านผู้ชมคิดยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ หรืออยากดูซีรีส์ไหนต่อ ก็คอมเมนต์ได้เช่นกัน โอเคนะครับ ก็สมควรกับเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับ เย้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
มาทุกรอบ